สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้กลับมาพบกับผมมะเดี่ยวรักเมืองไทยกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ ผมพาเพื่อนๆมาทำการทดสอบสิ่งของอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ผมห่างหายไปนานนะครับ วันนี้ผมมีของเล่นที่จะมาทำการทดสอบก็คือ คอมเพรสเซอร์แอร์ ท่านได้ดูข่าวไหมผมจำไม่ผิดข่าวภาคนึงมีข่าวอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ที่มีการประทุษร้ายกันนะครับ แล้วมีคนไปหลบอยู่ใต้ หลังเครื่องคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ ผมก็เลยอยากจะรู้ว่าคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยมันจะต้านทานกระสุน ลูกซองได้ไหมนะครับ อันนี้เป็นความสงสัยส่วนตัวแต่ผมว่ามันก็ไม่น่าจะทานได้ แต่ถ้าเกิดไม่มีที่หลบจริงๆ ได้เล็กๆน้อยๆหน่อยผมก็ต้องหลบนะครับ ก็เลยอยากจะมารู้ครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็เลยไปเอา คอมเพรสเซอร์แอร์ที่ร้านขายของเก่านะครับ ของผมมานะครับ ก็จะมาทำการทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับว่าคอมแอร์เมื่อเจอกระสุนตัวนี้แล้ว เป็นลูกโอโอบัก ขนาด เก้า เม็ดนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ แล้ว คอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ย มันจะทะลุไม่ทะลุนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาทำการทดสอบพร้อมๆกับผมนะครับ อันนี้ก็คือ คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ ยังอยู่ครบทุกอย่างนะครับ ข้างในที่เป็นรังผึ้งพัดลมแล้วก็คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ เพื่อนๆตามมาครับ เพื่อนๆครับ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบพร้อมๆกันนะครับ อันนี้ก็คือหน้าตาของกลุ่มกระสุนนะครับ เดี๋ยวทำการยิงพร้อมๆกันนะครับ ผมก็จะ reload เหมือนเดิมครับ ก็คือ ห้า นัดนะครับ เรามาดูครับว่ากระสุนในวง ห้า นัดเนี่ย คอมเพรสเซอร์แอร์มันจะ ทนได้ไหมนะครับ ถ้าเกิดมันทนไม่ได้ ผมก็จะจบนัดที่เท่าไหร่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดยิงแล้วชิ้นส่วนมันยังคงอยู่สภาพมันยังไปต่อได้ ผมก็ยิงจนหมดวงกระสุนผมนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆมาทำการทดสอบพร้อมๆกับผมเลยครับ เช่นเคยครับ ก็บรรจุเหมือนเดิม วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ร้อนมากด้วย เดือนมีนา ครับเพื่อนๆมา รับชมนะครับ ผมจะทำการบรรจุเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวทำการยิง นะครับ นัดที่หนึ่งครับ ยังมีคอมแอร์อยู่คอมแอร์น่าจะทะลุครับ นัดที่สองครับ ผมจะยิง ไปตรงบริเวณคอมแอร์นะครับว่ามันจะทะลุไหม นัดที่สามครับ นัดที่สี่ และนัดสุดท้ายคือนัดที่ห้าครับ เคลียร์ปืนครับ ปืนปลอดภัยครับที่หนึ่งครับ เดี๋ยว เราตามไปดูผลงานกันนะครับว่า คอมเพรสเซอร์แอร์มันทนได้ที่เท่าที่ในสายตาผมนะมันทนได้แต่ผมไม่รู้ว่า มันจะทนได้ยังไงซึ่งนัดแรกอ่ะน่าจะยิงไปโดนคอมแอร์แล้วน้ำยาแอร์ มันฟู่ออกมาคาดว่าอาจจะไม่ทะลุแต่ อาจจะไปทำให้ชิ้นส่วนภายในฉีกขาดเดี๋ยวตามมาดูผลงานครับ ตอนนี้นะครับ หลังจากที่เราทำการยิงจนครบวงกระสุนแล้วนะครับผมอยู่บริเวณหน้าคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ คาดว่าจะทะลุหมดนะครับอันนี้ก็คือด้านหน้าก็คือเข้าทุกเม็ดนะครับอันนี้คือร่องรอย ที่เข้าหนึ่ง สอง สาม สี่ก็เข้าทุกเม็ดนะครับผมยิงมานัดแรกบริเวณตรงนี้ก่อนซึ่งเห็นน้ำยาแอร์มันมันฟู่แล้ว นะครับก็คือ ภายในเนี่ยพัดลมพัดลมเดี๋ยวเรามาแกะดูพัดลมข้างในก่อน เดี๋ยวผมจะทำการแกะพัดลม อ่ะ พัดลม พัดลมแหลกละเอียดครับก็ เป็นรูโบ๋ๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วน มอเตอร์ตรงมอเตอร์ นี่นะครับ ทะลุหมดครับ แต่รังผึ้งเนี่ย รังผึ้งนี่ก็ทะลุครับเรามาดูด้านหลังกันนะฮะ ตามมาเลยครับตากล้อง นี่นะฮะร่องรอยด้านหลัง ทะลุแต่ฝั่งเนี้ย ก็ทะลุมาสามรูนะครับที่เรายิงมานะครับเรายิงมาเราทะลุอยู่แล้ว นะครับก็ มันไม่สามารถทันทนกระสุนตัวนี้ได้อยู่แล้ว รังผึ้งแต่ค่อนข้างจะเป็นรูรูใหญ่ด้วยนะครับ ครับผมเราไปด้านหน้า สรุปว่า มันก็กันได้เป็นครั้งคราวนะครับแต่มันก็กันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่ง ดูแล้วว่า คอมเพรสเซอร์แอร์มันก็บางๆมันไม่สามารถ กันกระสุนปืนลูกซองได้นะครับโอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้เราพอ กับการยุติการทดสอบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ อี พี นี้ก่อนที่เราจะจากกันนะครับขอ กำลังใจคนละนิดนะครับช่วยกดไลค์ให้ให้คนละหนึ่งไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสำหรับ อี พี นี้ผมมะเดี่ยวรักเมืองไทย ขอลาไปก่อนขอบคุณมากๆครับสำหรับคนที่ติดตามทุกๆคลิปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ